ศึกแห่งเอเชียรายการวาไรตี้สุดท้าทาย
ที่รวมนักกีฬาจากหลายประเทศในเอเชีย
มาประลองความแข็งแรงอึดและความคล่องตัวของแต่ละคนในแต่ละเชื้อชาติ
ความ
ซึ่งประเทศที่มาก็มีประเทศไทย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มองโกเลีย ออสเตรเลีย ตุรกี ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีใต้ แต่ละประเทศก็จะคัดเอาแต่ตัวเต็งๆของตัวเองมา อย่างเกาหลีก็เอานักชก เอ็ม เอ็ม เอ นักมวยปล้ำนักเพาะกายมา แต่ที่พีคเลยก็คือฟิลิปปินส์ เพราะเขาเอาปาเกียว แชมป์มวยโลกระดับตำนานมา ผู้เข้าแข่งขันทุกคนถึงกับอึ้ง คือของแต่ละประเทศมีแต่ของเจ๋งๆทั้งนั้น ตัดภาพมาที่ประเทศไทย เปิดมาคนแรกเลยคือซุปเปอร์บอน เป็นแชมป์มวยไทยแล้วก็มีนักเพาะกาย นักมวยไทยแล้วก็มีคุณพี่รัศมีแข แล้วตอนแรกที่เดินเข้ามาในรายการ คุณพี่รัศมีแขคือโดนคนเกาหลีเหยียดฉ่ำมาก แต่มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่รู้สึกสะใจมากเลย คือตอนที่กำลังแข่งภารกิจหนึ่งที่จะต้องแบกลังไม้ที่หนักประมาณ ห้าสิบ กิโล ซึ่งคนเกาหลีที่บูลลี่รัศมีแขมันจะต้องใช้สองคนในการแบกหนึ่งลัง ตัดภาพมาที่รัศมีแขของเรา นางแบกลังคนเดียวทำเอาทีมเกาหลีอึ้งไปเลย และมันมีอยู่ตอนหนึ่งคือตลกมาก เพราะในขณะที่ทีมเกาหลีกำลังเคร่งเครียดกับการแข่งขันอยู่ ตัดภาพมาที่ทีมไทยเรานั่งคุยกันเรื่องรัศมีแขเป็นนางเงือก คือคุณพี่จะมาขายขำกันเกินไปไหม แต่เห็นแบบนี้พอถึงตอนที่แข่งขันกันจริงๆ ทีมไทยเราก็คือสู้ไม่ถอยเลย และคุณพี่รัศมีแขของเราก็คือทุ่มทุนสุดชีวิตมาก อยากให้ทุกคนไปดูศึกการแข่งขันในครั้งนี้ Physical Asia stream แล้วที่ Netflix ใครดูแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะ